โอ้ บ้านหรูหราหมาเห่ามากเลยอะ
เนอะ เอา พ่อไปไหนอะ พ่อ โหเร็วๆได้ไหมเนี่ย
สนามหญ้าใหญ่กว่าบ้านเราอีกกลับบ้านเราเถอะไป
โอ้ยเดี๋ยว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 ไม่ได้วันนี้พ่อเป็นผู้ใหญ่ฝ่ายพรีม ต้องอดทนหน่อย
นี่
มาแล้ว
อย่าว่าแต่ผู้ใหญ่เลย กำนันและนายอำเภอยังเกรงงานเนี้ย
เฮ้ย
นี่แล้วไปเช่าสูทมาจากไหนวะคันคัน
โอ้ยทนเอาหน่อยนะพ่อ
อืม
ทำเพื่อพี่พีมวันหนึ่งไง
นะ
โอเค พ่อจะทำเพื่อลูกสาวคนนี้ให้ดีที่สุด
โอ้ย ก่อนจะทำให้ดีที่สุดอะทำเสียงเบาให้เป็นก่อนให้มันสมกับชุดที่ใส่หน่อย โอ้ยหิวแต่ระบำแล้วเนี่ย เยี่ยม
โอ้ เพราะว่าวันนี้อากาศดีเชียวพ่อใส่สูทมานี่เองหล่อมากเลยค่ะ
<laughs> ที่จริงก็สามารถใส่ได้ทุกวันนะ แต่ว่าก็ไม่อยากใส่หรอกเพราะกลัวสาวๆเดินผ่านมาจะเสียเวลาชม
โอ้โหไม่อยากใส่หรือว่าใส่ไม่เป็นเมื่อเช้ายังถามอยู่เลยว่าเน็กไทผูกเหมือนเชือกรองเท้าไหม
นี่อย่าอำนี่ มาบ้านเขาขนาดนี้มันต้องแต่งตัวจริงจังให้เข้ากับบ้านเขาหน่อย
จริง
จริงไหมว่าที่ลูกเขยสุดหล่อ
จริงครับ
เห็นไหม
โอ้ ว่าแต่คุณพ่อกับคุณแม่ว่าที่พี่เขยอยู่ไหนอะคะ
น่าจะกำลัง
สวัสดีชาวโลก